ค่ะเคสวันนี้นะคะก็เป็นเคส refer ค่ะ ประวัติก็คือคนไข้เคยปลูกผมที่คลินิกแห่งหนึ่งนะคะ เมื่อประมาณ 1 ปีที่แล้วนะคะ ก็มีปัญหาว่าหลังทำเนี่ย ก็เห็นได้ชัดเลยว่าแนวผมนะคะสองข้างไม่เท่ากัน แต่ว่าคุณหมอที่ทำให้เนี่ยไม่ได้แก้ไขให้นะคะ ก็บอกคนไข้ว่าหลังจากนี้ให้คนไข้มาเลเซอร์ผมส่วนที่เกินออกนะคะ หลังจากนั้นคนไข้ก็ไปตามนัดการรักษาค่ะเป็นเวลา 1 ปี ไปทำเลเซอร์ไม่ทราบชนิดนะคะ ก็เลเซอร์เพื่อกะว่าหวังว่าจะให้แนวผมทั้งสองข้างนะคะ มีความเท่ากันค่ะ แต่ว่าผ่านไป 1 ปีกว่า มีปัญหาเรื่องของแนวผมที่ยังคงไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็มีเรื่องของความหนาแน่นของแนวผมที่ดูไม่แน่นนะคะ แล้วก็อันดับ 3 คือเรื่องของทิศทางของเส้นผมก็คือจะดูชี้ๆแล้วก็ตั้งๆจนเกินไปนะคะ คนไข้เนี่ยเปลี่ยนคลินิกเพื่อไปปรึกษาหมออีกท่านหนึ่งนะคะ ก็เป็นหมอปลูกผมอีกท่านหนึ่ง หมอปลูกผมท่านนั้นก็มองว่าเคสนี้จากคลินิกแรกเนี่ยก็ทำแนวผมที่ต่ำจนเกินไปนะคะ น่าจะต้องมีการแก้ไขแนวผม ก็อาจจะต้องมีการนำผมบางส่วนออกนะคะ ด้วยการที่คุณหมออาจจะเห็นว่าหมออาจจะมีเคสแก้ลักษณะนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ เคสนี้ก็ถูก refer ต่อมาให้หมอค่ะ ก็เห็นด้วยนะคะ เคสนี้เป็นเคสที่แนวผมต่ำจนเกินไปค่ะ แล้วก็จะมีแนวผมทางข้างซ้ายนะคะ ที่ต่ำกว่าข้างขวา คือมองหน้าตรงเนี่ยเลยเห็นเลยว่ามันเอียงไปทางใดทางหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเคสนี้เนี่ย แก้ไขด้วยการ 1 เพิ่มความหนาแน่นนะคะ ด้วยการปลูกเพิ่ม 2 ทำให้แนวผมเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ไม่ได้เป็นเส้นตรงจนเกินไป 3 เอาแนวผมทางด้านซ้ายออกเล็กน้อยค่ะ เคสนี้ทำครั้งแรกด้วยวิธี FUE 2,000 กว่า graft คนไข้ไม่ทราบจำนวนนะคะ เนื่องจากว่าทำโปรเหมา graft มา แต่คร่าวๆว่าน่าจะสัก 2,000 กว่า graft เคสนี้หมอแก้ไปประมาณพันกลางๆ graft นะคะ เคสนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าเคยทำ FUE มาแล้วสามารถแก้ด้วย FUE ได้ไหมก็คือสามารถแก้ได้นะคะ ถ้าคนไข้ยังมีผมข้างหลังเพียงพอนะคะ เคสนี้ทั้งสองครั้งจบด้วยการทำ FUE ค่ะ